เอาแล้วเรตติ้งแม่เบี้ยลดฮวบสวนทางกับตามรักคืนใจที่พุ่งกระฉูด เปิดเรตติ้งละครหลังข่าวจันทร์อังคารสู้กันมันหยดจริงๆเลยล่ะค่ะ เรื่องหนึ่งพุ่งอีกเรื่องหนึ่งดันลด เป็นอะไรที่ลุ้นกันสนุกมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับเรตติ้งละครหลังข่าวจันทร์อังคารของสองวิกบิ๊กบึ้มอย่างแม่เบี้ยจากช่อง เจ็ด ที่มาเต็งหนึ่งแต่ไกลเพราะฟอร์มยักษ์ใหญ่ ผู้จัดอย่างเอ ศุภชัยทุ่มทุนสร้าง คือ ซี จี ตอนละ หนึ่งล้านบาท แถมยังได้ดารานักแสดงชั้นนำแบบคับคั่ง ทั้งเอส กันตพงศ์ นาว ทิสานาฏ และรถเมล์ คนึงนิจ มาประทะกับละครรีรันที่ลงจอเมื่อไหร่ก็ทำเรตติ้งให้กับช่อง 3 ได้ยิ้มกว้างๆได้ทุกรอบเลยล่ะค่ะ อย่างตามรักคืนใจที่นำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ และมิว นิษฐา ซึ่งงานนี้แม้ฟอร์มดาราจะขี่ๆกันอยู่สักเล็กน้อย แต่ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าตามรักคืนใจเป็นรองแม่เบี้ยอย่างเห็นได้ชัดๆเลยล่ะค่ะ เพราะฉายมาแล้วหลายรอบ คนดูรู้เรื่องกันหมดแล้ว อย่างไรก็ตาม ซึ่งเรตติ้งทุกตอนที่ออกอากาศมาก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆ เพราะตามรักคืนใจทำเรตติ้งแพ้แม่เบี้ยไปตามคาด อย่างไรก็ตาม หากไม่จับไปเทียบคู่แข่ง ก็ต้องยอมรับว่าเรตติ้งตามรักคืนใจดีงามแทบจะเรียกได้ว่าดีกว่ามาตรฐานละครหลังข่าวของช่อง 3 ในช่วงหลังๆนี้ โดยเฉพาะ สอง ตอนล่าสุดคือตอนวันจันทร์ที่ สิบหก และอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ที่แม้ว่าจะแพ้แม่เบี้ยแต่เรตติ้งก็ยังขยับพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยในวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมนั้นแม่เบี้ยทำเรตติ้งทุบสถิติไปได้ที่ ห้าจุดสอง ส่วนตามรักคืนใจได้ไป สามจุดห้า ในขณะที่วันอังคารเรตติ้งของแม่เบี้ยลดลงมาเหลือ สี่จุดเก้า ตามรักคืนใจก็สวนทางอย่างแรง พุ่งกระฉูดไปที่ สามจุดเก้า งานนี้เรียกได้ว่าทิศทางไม่ธรรมดาจริงๆ แถมสัปดาห์หน้ายังเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของตามรักคืนใจซะด้วย ซึ่งงานนี้แม่เบี้ยต้องเร่งสปีดฉีกหนีให้ไวกว่านี้ ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุเรตติ้งทาบขึ้นมาก็ได้นะจ๊ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ